วันนี้น้องมดจะพามาดูไข่ไก่ที่เก็บมาได้นะคะ มีหลายตะกร้าเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถนะคะ เพื่อไปจัดส่งที่ร้านกันค่ะ คุณแม่โทรมาบอกค่ะว่าไข่ไก่ที่ร้านหมดอีกแล้วน้องมดนะคะ
ค่ะ
ก็จะเก็บไข่ช่วงเย็นค่ะ หลังจากเก็บเสร็จนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็จะขึ้นไปที่ร้านค่ะ ก็มืดพอดีเลยวันนี้นะคะ
วัน
ยกมาหลายตะกร้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเรียงใส่แผงกันนะคะ ว่าจะได้ทั้งหมดกี่แผง ส่วนน้องยินดีนะคะ
แผง
เจออามดดีใจใหญ่เลยค่ะ ไข่ที่ร้านหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ค่ะ
และไข่ที่เก็บมาได้นะคะ น้องมดก็จะทำกันเช็ดทำความสะอาดแล้วก็จะใส่แผงกันเลยค่ะบางฟองแทบจะไม่ต้องเช็ดทำความสะอาดเลยค่ะ
ค่ะ
สะอาดอยู่แล้วนะคะและวันนี้นะคะก็จะเรียงทั้งหมด
คะ
สิบสี่ แผงกันเลยค่ะ ไม่กี่วันก็ขายหมดค่ะขากลับนะคะน้องมดก็แวะมาหาพี่จุ๋มค่ะมาเอาแหนแดงนะคะขอบคุณพี่จุ๋มมากๆเลยนะคะ
ค่ะ คะ
ที่ให้แหนแดงมาก่อนจะถึงบ้านนะคะ ก็แวะซื้อลูกชิ้นร้านโปรดกันหน่อยค่ะเจอเอฟ
ค่ะ
ซี ด้วยน่ารักมากค่ะ เนื่องจากแหนแดงบ่อเก่าน้องมดนะคะ ฝนตกลงมาหลังคาพังหมดเลยบ่อแหนแดงก็พังไปด้วยค่ะน้องมดก็เลยทำกันทำใหม่เลยนะคะ
และค่ะ
แล้วก็จะทำเพิ่มอีกบ่อหนึ่งด้วยเลยปล่อยแหนแดงในบ่อเสร็จนะคะน้องมดก็นั่งกินลูกชิ้นที่ซื้อมาเลยค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากๆตั้งแต่เที่ยงนะคะ
ตั้ง
กินอะไรมาทั้งวันแล้วค่ะหลังกินเสร็จนะคะน้องมดก็จะมาแปรงฟันกันเลยและยาสีฟันที่น้องมดใช้เป็นประจำนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือยาสีฟันขิงๆตัวนี้เลยค่ะมีฟลูออไรด์สูงสุด
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม นะคะ ช่วยให้ฟันขาวแข็งแรงคนชอบกินชากาแฟแบบน้องมดนะคะ
ยิ่ง
มีคราบเหลืองนะคะ แนะนำยาสีฟันขิงๆตัวนี้เลยแปรงเสร็จนะคะ
ค่ะ
ช่องปากสะอาดลมหายใจสดชื่นเลยค่ะน้องมดและครอบครัวใช้ยาสีฟันขิงๆตัวนี้มาตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะล้างหน้าอาบน้ำต่อเลยค่ะ